องค์ราชบุตร
พูด
โอ้ย
ระวังตัวหน่อยเพื่อน
ระวังตัวด้วย
ระวังตัวเข้าไอ้สนามรบนะไม่ใช่สนามเด็กเล่น
สู้ไม่ได้นะ
โอ้โห
โอ้ยมัวแต่ค้อนอยู่นั่นแหละ
เออ
อะไรเนี่ยองค์ราชบุตรระวังตัวด้วยนะคะ
โอ๊ยอย่าเข้ามานะ เฮ้ย เข้ามาปาระเบิดเร็วเอาไปโอ้ย
ราชันเผลอตัว
เดี๋ยวกูไปเอารถมาแป๊บนึง
เร็วๆเลยพี่คุณเชียง
ตายแล้วองค์ราชบุตรไหมคะ
เลือดจะหมดตัวแล้ว
ดูสิ
เหลือแต่กระดูกเลยเนี่ย
โอ้จะให้เลือดทันไหมเนี่ย เชียงไว้เชียง เชียง เชียงไว้เชียง เชียง ไหนรถพยาบาลอะ
นี่ไงรถ
ฮะ คุณพระช่วย
อะไรอ่ะ
มาช้าแล้วเกิน
ขอ ขออีกทีได้ไหม
ฮะ คุณพระช่วย
มันดำเหรอ
เฮ้ย มันต้องทำเป็นทีมถึงจะขำ
จริงเหรอ
เออลุกแล้วลุกแล้ว
ลองดูนะ
เออ
คุณพระช่วย โอ้โห น่ารักจริงๆเชียว
ไป ไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ปัญญาอ่อนทั้งคณะ
มึงกลับมาก่อน ไอ้เชียง ไอ้กูเชียงเร็วๆราชันตายพอดี เอาต๊อกมา
เร็วๆเข้า โดนฟันแป๊บเดียวเหลือแต่ซี่โครงแล้วเนี่ย
ไป ราชันขี่หลังมาเลย
เร็วๆเข้า
ขึ้นรถขึ้นรถ
เชียง จอดรถตรงไหนอะ
นี่ไงรถอยู่นี่
ตรงนี้เหรอแป๊บนึงเปิดประตูก่อนอ่ะ
เออ แล้วลุก
ราชัน กูนั่งไหน
นั่งหน้าเลย
นั่งหน้าเลยอะ
มึงมึงขึ้นขึ้นรถหรือมุดมุงเนี่ย
ขึ้นรถ
เธอมาไม่เปิดทำไมเงี้ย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 
เออไปเลยไหม
ไปไหน
โรงแรม
ไป ไปทำไม
อ้าว ก็รถมึงเนี่ย
แหมมึงว่ารถถ้ากูเสียเลย รถกูตีท่อรีดไว้กูไว้แข่งนี่มึงเห็นไหมเนี่ย
ก็กูจะไปรู้แล้วว่าเงียนเงียนเงียน
ตีท่อรีดตีท่อรีดไว้
เออหนูมาดูเด็กมันมองนะเห็นป่ะเป็นจังหนู
เงี้ยเฮ้ย
อะไร
แป๊บนึงนิดแป๊บนึงนิด
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าทำไมสตาร์ทไม่ติด
เออ เดือดร้อนกูตลอดกูต้องย้ายเบาะมานั่งจับอะไร
โอ้โห กูถึงว่าอี อีชิ้น
อะไรเชียง
ทำไมรถสตาร์ทไม่ติด
ทำไมอ่ะ
ก็มึงดูสิเนี่ย
เออ
หัวเทียนน้ำมันเยิ้มหมดแล้ว
โอ้โหอย่างเงี้ยเลยเชียง
เอาไงอะ
มึงไปหาผ้ามาเช็ดเลย
เช็ดหัวเทียนกันไง
เออแสดงว่ากูไม่ได้เช็ดเมื่อวานฝนตกด้วย มึงเช็ดให้แห้งเลย
ได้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 เช็ดก่อน
เออเออเออไอ้เชียง
โอ้โห เสร็จกันเลยเฮ้ย
อะไรอะ
หัวเทียนขาดไปหัวนึงว่ะ ดูสิ
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
รูโบเลยหัวเทียน
ไอ้บ้าไอ้น่าเกลียดแม่มึงนี่จริงๆเชียว เอาขึ้นมา
ทำไมฮะฮะฮะเฮ้ยสตาร์ทไม่ติดอีก
เป็นอะไรเนี่ย
ถือแป๊บนึง
ลำบากกูเนี่ยเผื่อกูจะย้ายเบาะได้
โอ้โห กูถึงว่าสตาร์ทไม่ติด
ทำไมวะ
มึงไม่ต้องบอกแล้วมึงเห็นหัวเทียน โอ้โห สตาร์ทไม่ติดรู้สาเหตุแล้วอีชิด
รู้สาเหตุมันเป็นอะไรเชียง
ก็สายไฟไหม้หมดเลยเนี่ย
สายไฟไหม้หมดเลย
เออ เอาไง
เอาอย่างนี้นะ
เอา เอาไงดี
สายไฟไหม้
เออ
มึงเอานะสายแดงต่อกับสายแดง สายเขียวต่อกับสายเขียว ส่วนไอ้ที่ดำๆนะลื้อทิ้งให้หมดเลยทำได้เปล่าทำได้เปล่า
ต่อสายตรงเลยไง สาย อะไรนะ
ต่อสายตรงเลยแดงต่อแดงเขียวต่อเขียว
แดงกับแดง
เอา
เขียวกับเขียว และไอ้ที่ไหม้นี่ล่ะ
มึงไม่ต้องเขียนเลย
ฮะ ไอ้ไอ้ที่ไหม้นี่ดึงออกเลยนะ
เออแล้วทิ้งเลย
โอ้โห
แป๊บเลยนะคะ
นี่ขนาดสาขาย่อยนะเนี่ย
ขอยืนจุกห้านาที
เราไป ถือไว้ด้วย
มึงนี่จันไร
เฮ้ย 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 ติดแล้ว ไปอ้า
อ้าวพี่กุเชียงพี่ลูกชิ้น เดี๋ยวกลับมาก่อน อะไรเนี่ยราชันยังอยู่นี่อยู่เลย พี่กุเชียงพี่ลูกชิ้นไปไหนเนี่ย คนเจ็บยังอยู่นี่อยู่เลย
รถชนหมาเขาแล้วเมื่อกี้นี้ ขอเดชะบัดนี้กำฉันนำราชันเพื่อนกำฉันส่งถึงมือหมอปลอดภัยแล้วพี่ค่ะ
แล้วนู่นใครอ่ะ
ยืนไส้แห้งอยู่ตรงนี้
ว้าว มึงหนีหมอมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวมึงก็เป็นใหญ่หรอกให้ไปเย็บแผล
รถมึงไม่ได้เรื่องเลย
เหรอ
เออรอแป๊บนึงกูไปเอารถกูมาให้ กูสาขับมาจากบ้าน
เร็วๆเลยพี่ลูกชิ้น
พุ่ง
อะไรเนี่ย
พุ่ง
อ๋อรถอะไรอ่ะ
chopper chopper ไอ้มันจะสูงสูง
อืม
ไอ้ไอ้ทิศนี่มึงขับมาจากอ่างทองเลยนะเนี่ย
ขับมาจาก
กูว่ามึงไม่รอดตั้งแต่วังน้อยแล้ว
เนี่ย
เราไปอีกแล้ว
รถกูแองสูงเวลามันขับต้องทำเนี้ย
อ๋อ chopper รุ่นเดียวกับพี่แอดแน่เลยเนี่ย
ใช่ฮะ
เดี๋ยวกูขับเองนะ
เออ
ขับดีๆนะพี่กุนเชียง
พะยะค่ะ
หนูต้องขึ้นด้วยใช่ไหมได้เลย
ปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ทอง
เอาขึ้นสิเหรอ
มึงซ้อนอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหัวเทียนก็ชนกันหรอก
อ๋อ โอเค โอเค
มึงซ้อนข้างหลังแล้ว
หนูกลัวตก
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ขึ้นสะพาน ลงสะพาน ทางลูกรังเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา ขึ้นสะพาน ลงสะพาน ทางลูกรัง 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 ทางลูกรัง
เอ้ย
อะไร
มึงไปทางเลี่ยงมั้ง
ต้องเอาคุณนึกว่าทางลูกรังมันสะเทือน
เข้าแต่ซอยกูเนี่ย ออกถนนใหญ่มั้ง
เอาเหรอ
มึงไม่ต้องไปแล้ว เดี๋ยวกูไปกับเพื่อนกูสองคนเอง
เออเออ
ฮ่าไอ้เนี่ยยิ้มเกาะ
แม่ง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 ขึ้นสะพาน ลงสะพาน ทางลูกรัง ทางลูกรัง ทางลูกรังไอ้